เรียบร้อยไปมาแล้วคนกลุ่มหมก นี่ โอ้ น้ำแตกจ้ะ จะมาปาดหญ้าน้ำพ่อบ่ลูกบ่
ไม่
มานั่งถ่าพ่อบ่ โอ้ยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขสุขคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวพรบ้านเฮาอีกแล้วมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวพรกะ ตอนค่ำๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ตามตรงไห้ตรงนาแต่เพิ่นก็กำลังฮุบหญ้าเนาะ สาวพรก็ มาตามหลังเนาะป้อนข้าวลูกแล้วก็มา ทางน้องโตโต้เพิ่นก็มาน้ำพ่อเพิ่นเนาะ เออเด้อ เมดห้องหาว่าอยู่ทางไหนนี่วะ
ตั้ง น้ำปลา
จะมาน้ำพ่อเพิ่นบ่ได้ดูกันนะ
ก็มาคนเดียว
สวัสดีป้าลุงเนี่ย
สวัสดี
ป้าลุง
ป้าลุ
โดย
ง
จะมาปาดหญ้าน้ำพ่อบ่ลูกบ่
ไม่
มานั่งถ่าพ่อบ่
ใช่
โดยน้องได้เห็นลูก
นั่งมา
น้องบ่ได้มาบ่ โดยเขามานั่งปะ นั่งน้ำพ่ออยู่ทงหน้าเนาะ
บังบัง
โดย
แม่มันดังแม่ไม่นั่งเปล่า
ไม่มีน้องอยู่เฮือนนั่นมีตู้ดูไง
ป้าไปดูหน่อย
เมไปอันหุมหยามพ่อเขาเดียวเด้อ โดยพี่น้อง
โดย
โอเค นี่ก็ เป็นข้าวหน้าวานเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวหน้าวานเพิ่นก็งามอยู่แต่ว่า หญ้าเนาะหญ้าเกิดใช้พืชกี่ดอกพี่น้องเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแรงเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ค่อยคำยามแรงมาแล้วเนาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยสะพอก็ได้มาถ่ายทำบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะ เด้อ ทางพ่อน้องแฝดน้อยเฮากัน เพิ่นได้พดปวดหญ้าอยู่เนาะ เพิ่นกระตัดได้สองสอบนี่เลยเนาะ สะพอนก็หากะมา เอ้าพ่อแพทย์สบายดีเด้อ
สบายดี มาตัดหญ้าพี่น้องบรรยากาศค่อยค่ำลงแรงตอนนี้เนาะ
โดย โดย
เฮาก็มาตัดหญ้าเมื่อไว้ให้งัวก่อนพี่น้องเอ้ย ถือโอกาสเข้ามาแต่เวียกกันเลยมาตัดเลยพี่น้องช่วงแดดอ่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ช่วงสอบพี่น้องเนาะ
ตัดไว้ให้มันกิน มื้ออื่นเนาะเพราะว่า
แม่น
เฮาก็บ่ได้มีเวลามาเกี่ยวตอนเว้นตอนหยังกับเพราะทางพ่อน้องแฝดเพิ่นก็ได้ออกไปข้างนอกเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็เลยแล่นตัดหญ้ามาไว้ให้งัว สะพอนกับลูกก็อยู่เฮือนกะสิไล่มีหญ้าให้งัวกินหั่นนะ แท้อันจัดนะ
พูนก็มี
อ๋อคุณก็จะตัดบ่อนนะ
แม่น
เพิ่นออกมาตัดตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง นาทุ่งนาก็บ่ได้ไกลเราอยู่น้ำตีนบ้านนี่แหละ
มาแค่บ้าน
นาอยู่แคมบ้านแต่บ่แม่น
โมเมน
นาสะพอนดอก
แม่น
เป็นนาเขาเจ้าเพิ่นนั่นแหละ ก็เลยออกมาตัดนะเพราะว่าหญ้ามันก็ยังหลายอยู่เนาะ คนก็ยังบ่ทันได้มาเกี่ยว เพราะว่าทุ่งแถวนี้นั่นเพิ่นสีว่านนะวัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิบ่ค่อยลำสิเป็นหน้าว่านเบิดแถวนี่ หญ้ามันก็เสียกหลายเนาะมันเกิดมาเนาะ
แต่พอลอง
มันยังพอแฟะ
ขวดดู แบกขึ้นไปไว้แล้วก็ ตัดอีก
ใช่สะพอนกวดถาบ่
แม่น
เจ้าจะเอาหญ้าขึ้นไปส่งเนาะ
แม่น
โดยสะพอนสิกวดถาเด้อ
ค่อยขับลงแดงไงเด้ แต่พอตั้งกล้องเอาเนาะ
ว่า โดย เวลามันก็จับจ่อเข้ามาเลยเนาะมืดลงมืดลงเลย
แม่น ลูกกับมาถ่าโอ้พี่น้องเลย
โดย
ข้าวโตโต้กะมาให้กำลังใจพ่อ
ทางน้องกับโตเพิ่นก็แล่นออกมาน้ำพ่อเนาะ สะพอนบ่ได้จักทางได้ว่าเพิ่นออกมาน่ะ
ไปตู้มาส่ง
ป้อนข้าวอยู่โดด
เดี๋ยวไปตู้มาส่งหัวจ้ะ
หาเลี้ยวน้องโต้บ่เห็น เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็นั่งถ่าอยู่พุห้องแม่กลัวกลัวอยู่พุเนาะทางน้องโตโต้เพิ่น น้องตาต้าน่ะบ่ได้มาส่วนเพิ่นออกมาเพิ่นว่าบ่เพิ่นว่าค่ำแล้วเพิ่นว่า สิอยู่เฮือนนำแม่ตู้ถ่าเพิ่นบอกนะก็เลยสะพอนก็เลยออกมาน้ำหลังเนาะมาฮุบหญ้าซอยฟอน้องแฝดนี่แหละเพราะว่ามันก็ค่ำมาแล้วเนาะ
แม่น
มาสะพอนแฝดสะพอนสิกวดถ่าเด้อ
แม่น
กระสอบเจ้าเอามาเท่านี้ว่ากระสอบนะ
แม่นสามศอก
เอาใช้กระสอบ
ทำน้องตู้ เอาขวดรถ
นี่จะเป็นสอบที่สองเนาะพอแฝดเนาะ
แม่น
เจ้าป่ากัน
สองศอก
อ๋อเมียนเบิดเลยว่าแถวนั้นโอ้โห
ไม่พูดละ
แต่สิยังหลายๆสอบอยู่เนาะใช่เนาะ จังหน่อยก็มันสิคำป้าได้ค่ะตะเวนก็สิตกดินได้พี่น้องเอ้ย
ประมาณ สองศอก
ยังว่าทันได้ฮุบอยู่หักฮุบได้สองสอบเนาะ
แม่น
จะฮุบแล้วจะเอามือส่งกันเด้อเถอะเด้อ
โดย แหวกเดี๋ยวมาชงก่อนพี่น้องเลย
สะพอนกะ สิกวดท่าเนาะเดี๋ยวนี้ สะพอนกะสิมากวดถาพอแฝดน้อยเนาะ พอแฝดน้อยเพิ่นแบกหยางมาส่งพี่น้องเลย พอมันกะค่ำไม่แห้งเลยเนาะ เอาเว้นกระตกดินเนี่ยยังมาแล้วอยู่ ก็เลยเอามาคุบซอยเพิ่น เอาไปให้งัวกินมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่แล่นปาดที่กับ งัวกับบ่มีกิน ให้กินแต่เพื่องหลายกะ มันบ่มีประโยชน์ไปหยังเนาะมันกะบ่ตุ้ยบ่พี่ในเฮาให้กินแต่เพื่องกะ ว้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน้าบ้านมันก็งามงามหาเสียที่แต่มีหญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหญ้าเกิด อ้าตะ หญ้าเกิดลายพี่น้องเอ้ย หญ้าคือพือเลยพี่น้อง เรื่องสะดืออยู่ ถ้าเพิ่นเอายาฆ่าหญ้าใส่นั่น เพิ่นยังท่านเพิ่นยังจะเอายามาฆ่าหญ้าอยู่บ่นี่เนาะถ้าเพิ่นบ่เอายามาฆ่านี่พอแห้งไงเนาะ มันงำหญ้าไว้ง่ายแล้ว นี่ก็คำมาคำมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ ตะเวนก็ตกดินเรียบร้อยแล้วเนาะยังเหลือแต่ขี่มันแรงขี้ดื้ออยู่ ตะเวนก็ตกวิดหลังเฮือนหลังคาเลยเนาะ สะพอนก็สิเขียว กวดหญ้าให้มันแล้วเนี่ยเนาะ ทางพ่อน้องแฟนเขาก็มาเลยเนาะผู้เพิ่นเล่น เอากระเป๋าเพิ่นก็เล่นเอากระเป๋ามานั่นเนาะเพิ่นยันบ่ทัน มันค่ำเด้อพ่อป้าเจ้า เล่นมาเล่นมาเล่นมา จังนั้นมันค่ำป้าเลยค่ะพ่อ ตั้งขากล้องไว้กับขากล้องล่มพอแฝดเลย เออ ข่อยก็เลยเอามือจับเอาบัดนี้ ตั้งขากล้องวัดล่มเฮ้ยลูกกินนี่ ขากล้องก็อยากเพ่เลย บุญได้โทรศัพท์ข่อยบ่ตกน้ำกินนี่ค่ะ เนาะทางฟอน้องแฟนเฮากับเพิ่นได้ฮุบอยู่ข้างคุณเนาะฮุบอันสาพรกวดไว้ให้ได้พี่น้องเอ้ย คือได้ยินเสียงเทศบ่พ่อแฟน เพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ ทางมันโคกบายๆพุ่นเนาะ เต็มเลยบ่
เต็มเลย
ไปเมื่อบัดนี้ ย่าพ่อ ลูกชายเพิ่นก็เอิ้นก็กวกอยู่เนาะ ให้พ่อเพิ่นเมื่ออยู่นำ สะพอนก็สิไปฮุบก่อนบัดนี้กวดแล้วเบิดเลย ฮุบไว้ให้พ่อแฝดมาแบกเอามาแล้ว โอ้ทางพ่อแฝดก็แบกเต็มแห้งเพิ่นเลยมื้อนี้ นักบ่พ่อแฝด
นักนัก
<laughs> เพิ่นอัดลงจนเต็มเนาะ อ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตะเวนนี่ก็บ่ท่าไฟเราเนาะคำบ่มาลงข้าวเหลียวเลยเห็นหยังนำก็บ่ทัน นี่แหละเพิ่นว่าเนาะน้ำบ่ถาปลาเวลาบ่ถาคน คำได้คำได้กับโบบูดูลงแต่เว้นกันเนาะ ถ้าสะเพสะพอนก็อยู่ตามตรงไห้ตรงนาเด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ตามตรงไห้เว้นตรงไห้ตรงนาตอนค่ำๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง บริเวณนี้ก็มีแต่ข้าวแต่น้ำเลยพี่น้องเอ้ย ได้ถ่ายทำบรรยากาศให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ พ่อแฝดน้อยมาแบกเอา พ่อเพิ่นก็แบกมือเวียนเลย อ้าวมีแต่งานไหนอยู่พี่น้องเอ้ย เจ้าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ว่านโคกปลาวายเนาะเสียงเทศแซวแซวอยู่ มีงานบ่อยู่บ้านโคกปลาวาย พี่น้องไอ้เมื่อยลายเติบเนาะ สะพอนก็ฮุบแล้วเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทางนั้นกับเพิ่นก็เกี่ยวหญ้าคือกันพี่น้องไอ้ผู้ แบกกระสอบเดืองๆกันเนาะ เพิ่นก็เกี่ยวหญ้าเมื่อให้งูให้ควายเพิ่นคือกัน ตกลิ้นเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ มืดอือคือตะเวงตะเวนเฮากะ จนบ่เห็นเลยผู้ทางพ่อน้องแฝดเพิ่นก็งอมงอมมาอีกเลยเนาะ ลูกชายเพิ่นก็ยังบ่ยอมเมื่ออยู่ เอ้าเจ้าเล่นยังอีกอันนั้น ไปจะตื่นตะล่อนแท้อันนี้ ฮะ เมื่อได้บัดนี้ค่ำเลย บ่เต็มกระยามันหรอก
ไปไว้หาตั้งเลยนะ
เจ้าตัดอีกบ่
มีเต็มเลย
ขอมือเอาลูกกันเด้อเด้อ
เนี่ย
ให้คอยไปเป้าให้คุณบ่
พูดละโม
เลยเลย สอบอันที่สะพอนฮุบกินอีกอะมันยังบ่เต็มคักพี่น้องเลย ทั้งพ่อน้องแฝดเพิ่นว่า สิปาดจะอีกให้มันเต็ม อันนี้เครื่องปาดเพิ่นกับน้ำเพิ่นอะไรเนาะ อุปกรณ์ที่เพิ่นใส่ปาดหญ้าเนาะ เพิ่นก็เลยเบรกมาเลย
เอาจักตู้มาปะ
จะเอาจักไฟมาปาดนะพ่อแฝด
จักตู้
เจ้าพยันเพิ่นให้บ่
จักแล้วขออนุญาตให้เพิ่นเลย
เพิ่นบ่ให้ดอกเนาะก็เพิ่นเอามาให้ลูกให้เต้าใส่ให้แท้
คอยใช้เขาก่อน
เพิ่นมาลกออกกะกองกุ้นพูนอยู่นี่หญ้าเนาะ ทางไหนเอาไปก่อนเจ้านะ เพิ่นฟ้าเอาแห้งเลยพอน้องแฝดนี่ก็จนเล่นเอาพี่น้องเลยโอ้ยจะมาตกข้างในข้างหน้าได้ เอ้าเจ้ากายังเจ้าคือบ่ปาดบ่นี่นะ อ๋อเพิ่นว่าหญ้าบ่รกเพิ่นว่า คันหญ้าบ่รกแกปาดกะนั่นไล่เนาะ หาปาดเอาบ่มันรกเพิ่นว่า มันจังไล่ไว้ โอ้ยมือดีครบตีนนี่นี่ ข่อยคือเกิดมาให้ลูกอยู่เจ้าบ่ได้เอาบ่ โอ้เราเพิ่นสิลงปาดเอาหญ้ามันให้หน้าพี่น้องเอ้ย มันสิกินบ่หญ้ามันให้หน้านี่
กินกิน
ให้หญ้าคือบ่ได้โลกบ่พอแฟะ
นี่ละ
ผู้ปาดเอาข้างหน้าไม่เท่าอันวง เพิ่นก็ได้ใส่เอาเครื่องนี่แหละจัก ปาดเนาะ เป็นอย่างนี้บัดนี้ติดกับบ่ได้บัดนี้ มันคำแล้วมันก็อยากเมื่อได้พอแฝดเลย นอกแล้วค่ะเบิ่งนี่ เรียบร้อยไปมาแล้วคนกลุ่มหมก นี่เนาะเพิ่นว่า เพิ่นจะปาดเลยเนาะ จักอยู่แต่ลังเขานะ โอ้ น้ำแตกจ้า โอ้ของผมคุ้มพี่น้องเลย ถือว่ายาวพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะสาวพรก็ได้ออกมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ได้รับชมเบิ่งบรรยากาศของ ชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะ การเลาะถ่ายบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่อยค่ำยามแลงแล้วมืดครึ้มเลยเนาะมาพูดมาพ่อกะ เลยถ้าสาวพรเว่าผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวพรในเด้อกราบสบายดีและสวัสดี พบพ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ